PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสนุกสนานอึ้งทึ่งตะลึง กับสุดยอดในหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายวงการนะครับในรายการที่มีชื่อไม่เป็น 2 รองใครนั่นคือรายการกระบี่มือหนึ่งนะครับคนแรกที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้นะครับโอ้โหเป็นเจ้าแห่งศาสตร์การต่อสู้นะครับที่ต้องมาพร้อมกับความแข็งแกร่งไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ความฮาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นสุดยอดนักชกมวยทะเลสถานคงคาครับโอ้โหจะเก่งจะฮาแค่ไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับและคนที่สองนะครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอสำหรับคนที่ชอบความบันเทิงนะครับเพราะว่าเราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงเกาะพะงันเลยนะครับพาคุณผู้ชมไปโยกย้ายส่ายสะโพกตืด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 นะครับกับดีเจฟูมูลมือหนึ่งแห่งเกาะพะงันโอ้โหจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันแล้วไปปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวที่มากับฝีมือที่สุดวิเศษรังสรรค์เส้นสายลวดลายออกมาอย่างงดงามนะครับกับชายอกสามศอกที่มีความสามารถในการแกะสลักผลไม้นะครับทั้งสวยงามประณีตและรวดเร็วด้วยนะครับทั้ง 3 เรื่องจะสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันได้ในรายการกระบี่มือหนึ่งครับ